สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะในบทที่ 8 นะคะ เป็นสมรรถนะหลักนะคะเป็นตัว B นะอีกอันหนึ่งนะซึ่งจะประกอบด้วยสมรรถนะย่อยทั้งหมด 5 ตัวนะคะเดี๋ยววันนี้เรามา intro กันในบทที่ 8 กันก่อน แล้วก็จะเจาะเข้าไปทีละสมรรถนะนะคะเป็น B1 ถึง B5 นะคะการประเมินและการออกแบบกระบวนการสืบเสาะหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์นะคะสมรรถนะอันนี้นะคะก็จะประกอบไปด้วยสมรรถนะย่อยที่1นะคะระบุประเด็นปัญหาที่ต้องการสำรวจตรวจสอบจากการศึกษาทางวิทยาศาสตร์ที่กำหนดให้ได้นะคะอันนี้ก็ ลองแปลความหมายง่ายๆนะคะก็คือเราเนี่ยนำนะชุดการศึกษาอันหนึ่งนะเอามาในรูปแบบของ บทสรุปหนังสือข้อความหรืออะไรก็ได้นะคะชุดการทดลองนะออกมานะคะแล้วก็ลองถามว่า ทำไมคนที่ทำเนี่ยเขาถึงนะคะ ทำเรื่องนี้เขาต้องการรู้ปัญหาอะไรนะคะก็ต้องระบุปัญหาออกมานะคะก็อันนี้ก็เป็นกิจกรรมหนึ่งนะซึ่งมันจะแตกต่างจากเรื่องของการให้ระบุปัญหาแล้วก็หาวิธีการตรวจสอบนะคะนะที่เป็นอย่างนี้เพราะว่านะพี่ซ่ามองว่านะคะในอนาคตเนี่ยผู้เรียนนะเมื่อจบไปเป็นพลเมืองเนาะเป็นreflective citizen นะเป็นพลเมืองที่ใคร่ครวญหรือไตร่ตรองดังที่พูดไว้ในบทเรียนที่1เนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเขาเนี่ย จะต้องศึกษางานของผู้อื่นนะคะได้อ่านบทความนะเนื้อความที่เกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์ต่างๆนะคะต้องตีความให้ได้ว่าที่นักวิทยาศาสตร์ทำแบบเนี้ย นะต้องการรู้อะไรเขามีคำถามอะไรเหรอนะคำถามวิทยาศาสตร์อะไรถึงทำแบบนี้นะคะอันนี้เป็น B1 นะคะ ต่อไปค่ะนะประเด็นที่2นะคะ B2 นะคะแยกแยะได้ว่าประเด็นปัญหาหรือคำถามใดสามารถตรวจสอบได้ด้วยวิธีการทางวิทยาศาสตร์นะคะเรื่องนี้ก็คือว่ามันมีคำถามจำนวนมากนะคะผู้เรียนนะอาจจะเกิดคำถามหลายอย่างหลายประการมากต่อเรื่องหนึ่งๆนะแต่ว่าไม่ใช่ทั้งหมดที่จะเป็นคำถามที่สามารถตรวจสอบได้ทางวิทยาศาสตร์นะยกตัวอย่างเช่นว่า ความดีนะคืออะไรนะคะคนนี้ดีหรือเปล่าคนนี้สวยไหมอันนี้อร่อยไหมนะคะคำถามพวกนี้เป็นคำถามที่ ยังไม่สามารถตรวจสอบได้ด้วยตัวแปรเพราะตัวแปรที่ต้องการศึกษาเนี่ยมันต้องวัดได้นะคะนะอันนี้เป็นสิ่งสำคัญทีนี้ขอยกตัวอย่างนะคะคำพูดของอิซิดอร์นะเรบบี้นะคะซึ่งเป็นนักฟิสิกส์รางวัลโนเบลนะคะเขาคนนี้นะได้เล่าถึงประสบการณ์ในวัยเด็กนะคะว่าคุณแม่เขาเนี่ยจะแตกต่างจากคนอื่นมากๆเลยตรงที่ว่า ถ้าเป็นคุณแม่ของคนอื่นเนี่ยนะเด็กๆกลับบ้านจะถามว่าวันนี้ลูกเรียนรู้อะไรนะคะลูกก็จะอธิบายแต่คุณแม่ของนักนะคะฟิสิกส์รางวัลโนเบลผู้นี้จะถามว่าอีซี่นะคะ วันนี้ได้ตั้งคำถามดีๆเลยนะหรือเปล่านะในโรงเรียนเนี่ยนะได้ asking good questions หรือเปล่านะซึ่งการที่คุณแม่เขาเลี้ยงดูเขาแบบนี้ทำให้เขาได้กลายมาเป็นนักวิทยาศาสตร์ในวันนี้นะคะแล้วก็เป็นนักวิทยาศาสตร์รางวัลโนเบลด้วยนะคะเพราะฉะนั้นการตั้งคำถามที่ดีนะรวมถึงการจำแนกแยกแยะว่าคำถามใดเนี่ยสามารถตรวจสอบได้ด้วยวิธีการที่ทางวิทยาศาสตร์เนี่ยจะนำไปสู่การสืบเสาะทางวิทยาศาสตร์ที่ดีนะคะพูดแค่นี้หลายท่านอาจจะลองนึกถึงตอนเรียนแล้วว่าจะทำยังไงนะจะให้ผู้เรียนเนี่ยมีสมรรถนะสำคัญ B2 นะที่สามารถจำแนกแยกแยะได้ว่าประเด็นไหนสามารถตรวจสอบได้ประเด็นไหน ไม่สามารถที่จะนำพาไปสู่การสืบเสาะหรือตรวจสอบทางวิทยาศาสตร์ได้นะคะต่อไปนะคะมาถึง B3 นะคะ นอกจากจะนะคะระบุปัญหาได้นะคะสามารถที่จะนะจำแนกแยกแยะคำถามได้นะคะต้องเสนอวิธีสำรวจตรวจสอบนะทางวิทยาศาสตร์นะที่กำหนดให้ได้นะคะมีปัญหามาต้องเสนอวิธีได้ต้องเปรียบเทียบวิธีให้ได้ว่าวิธีไหนดีวิธีไหนไม่ดีนะคะวิธีไหนที่มีความรัดกุมนะสังเกตได้ว่า สมรรถนะหลักอันนี้นะต้องใช้ความรู้นะ ทั้งเนื้อหานะเนื้อหาก็ใช้นะแต่ว่าที่โดดเด่นก็เป็นความรู้ด้านกระบวนการ procedural knowledge รวมถึงความรู้เกี่ยวกับการได้มาซึ่งความรู้หรือ epistemic knowledge นะคะหลังจากนั้นนะ B4 นะคะ B4 เนี่ยต้องการให้ผู้ที่มีการรู้เรื่องวิทยาศาสตร์นะคะจะมีได้ก็ต่อเมื่อสามารถจะประเมินวิธีการตรวจสอบปัญหาทางวิทยาศาสตร์ที่กำหนดให้ได้นะมีวิธีการหลายๆแบบประเมินได้ว่านะวิธีการนี้นะคะดีนะ มีความรัดกุมนะคะมีความเป็นไปได้นะคะแล้วก็มันจะนำไปสู่ความเชื่อมั่นในการลงข้อสรุปอย่างไรด้วยนะคะนะ B4 ก็จะเป็นเรื่องของการประเมินวิธีการตรวจสอบนะคะมีงานวิจัยนะให้ศึกษานะก็จะสามารถจะบอกได้ว่าวิธีนี้ ยังไม่รัดกุมนะวิธีนี้อาจจะมีถูกรบกวนด้วยตัวแปรต่างๆอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะเพราะฉะนั้น B4 นี้ก็จะเป็นอีกสมรรถนะหนึ่งที่มีความสำคัญมากเลยทีเดียวนะโดยเฉพาะเรื่องของการประเมินความน่าเชื่อถือของข้อสรุปนะคะต้องประเมินไปถึงวิธีการว่าข้อสรุปนั้นได้มาได้อย่างไร และสุดท้ายค่ะนะคะประเมินและนะคะบรรยายนะคือบรรยายและประเมินวิธีการต่างๆนะที่นักวิทยาศาสตร์ใช้นะคะในการยืนยันความน่าเชื่อถือของข้อมูลนะคะเพราะว่าข้อมูลเนี่ยได้มาจากการวัดนะการวัดจะมีความคลาดเคลื่อนเสมอนะเป็นธรรมชาติของการวัดเลยนะคะแล้วก็ ประเมินความเป็นกลางนะความเป็นนะคะ ปรนัยนะคือไม่ขึ้นอยู่กับนะตัวตนของนักวิทยาศาสตร์นะคะ ทำให้การศึกษานั้นนะมีความเป็นกลางไม่เอ็นเอียงนะไม่มี bias ได้อย่างไรนะคะเขาทำยังไงมีวิธีไหนบ้างนะคะแล้วก็ประเมินถึงความสามารถในการที่จะสรุปอ้างอิง นะคะของคำอธิบายนั้นไปยังสถานการณ์ต่างๆนะมันมีความสามารถในการ generalize มากน้อยแค่ไหนนะหรือว่ามันเฉพาะกลุ่มนะเช่นการศึกษาเนี่ย จำนวนประชากรมันน้อยเกินไปนะกลุ่มตัวอย่างที่ได้มาเนี่ยมันน้อยเกินไปที่จะสรุปอ้างอิงไปยังกลุ่มประชากรอื่น นะคะหรือว่าการศึกษานี้มันดีพอที่จะเอามาใช้ในกับเราได้นะคะการทดสอบยาแบบเนี้ยนะทดสอบกับคนนะจำนวนเท่านี้นะคะเอ๊ะแล้วมันจะไปใช้กับคนอื่นได้หรือเปล่านะ สิ่งเหล่านี้นะคะเป็นสมรรถนะที่ผู้เรียนเนี่ยนะรวมถึงนักเรียนของเราหรือนะพลเมืองนะที่ reflective citizen หรือพลเมืองไตร่ตรองเนี่ยต้องสามารถทำได้ก็คือบรรยายและประเมินวิธีการต่างๆอ่านข้อความอ่านบทความนะอ่านเนื้อหาการทดลองคำกล่าวอ้างใดๆเนี่ยประเมินได้เลยว่าอันที่1ข้อมูลน่าเชื่อถือไหมนะคะ2มีความเป็นกลางไหมนะหรือถูกอคติเอ็นเอียงจากผู้ให้ทุนวิจัยอะไรอย่างนี้หรือเปล่าและก็ความสามารถในการที่จะสรุปอ้างอิงไปยังที่ต่างๆนะ generalize นะได้มากน้อยเพียงใดนะคะอันนี้เป็นสมรรถนะนะตั้งแต่ B1 ถึง B5 ที่ผู้เรียนเนี่ยจำเป็นต้องได้รับประสบการณ์เหล่านี้นะคะเพื่อฝึกฝนให้เกิดความสามารถนะคะในการที่จะทำสิ่งเหล่านี้ให้สำเร็จได้นะคะเหมือนเดิมค่ะสแกน QR code ตอบคำถามท้ายบทที่ 8 แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันในบทเรียนต่อไปนะที่จะลงตัวอย่างและรายละเอียดของแต่ละสมรรถนะของ B นะคะสวัสดีค่ะ